สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับโคกหนองนาโมเดล3ไร่ครับ หน่วยที่2ของพวกเราครับผมเจ้า XCMG XE 215C ครับ ถือว่าใกล้จะจบแล้วครับบ่อนี้ เหลืออีกเล็กน้อยครับเหลืออีกไม่เยอะฮะเนี่ยทำงานครึ่งวันครับ ชั้นแรกของบ่อที่1ครับใกล้จะจบแล้วครับ เหลือไม่เยอะฮะ วันนี้ครับช่วงเช้าเราจบแล้วครับ1บ่อครับ ช่วงบ่ายก็น่าจะได้ลงบรรเลงนะครับ ชั้นที่2ครับ ชั้นแรกครับความลึกอยู่ที่ 1.50 เมตรครับ ชั้นที่2พวกเราก็จะทิ้งเบิร์มไปที่2 เมตรครับหรือว่าตะพักครับเนาะถ้าเรียกกันแบบภาษาง่ายๆก็คือตะพักครับ ตะพักคือแล้วก็ ออกจาก เนี่ยเราจะขออนุญาตครับเนาะ นี่เราดึงจากตะพักนี้ครับนี่พักครั้งที่หนึ่งครับข้างบนชั้นบนจะไม่แต่งกันเนาะแล้วก็ชั้นที่2ลงมา2 เมตรแล้วครับก็ลงไปอีกครับผมที่4.50 เมตรก็ครับแล้วก็ถือว่า ความลึกทั้งหมดครับของบ่อนี้อยู่ที่6 เมตรครับเนี่ย ใกล้จะจบแล้วครับ ถือว่ารวดเร็วทันใจ สมกับพละกำลังของเจ้า XCMG XE 215C แล้วก็นักขุดมืออาชีพครับนะฮะ พวกเราทีมนักขุดโคกหนองนา ครับหน้างานที่บ้านกะโดน ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แค่ชั้นแรกครับยังไม่ได้แต่ง ซ้ายแต่งขวาครับรูปร่างก็เลยยังเป็นประมาณนี้ยังไม่ได้ เรียกว่าครับยังไม่ได้ปั้นคันครับ พอเราปั้นคันล้อม ขุดคลองไส้ไก่ครับ ออกมาดูดีแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ เป็นการทำคันชั้นแรกครับ ก็ยังดูระเกะระกะครับ พอช่วงบ่ายครับก็น่าจะได้ดึงดินกันก่อนนะครับดึงดินเพื่อที่จะ ดึงดินที่ว่าจะให้เป้าตรงนี้เป็นโคกครับตรงนี้จะเป็นโคกครับดึงเข้าไปเป็นโคกตรงนี้ฮะตรงนี้ที่น้ำขังเป็นโคกครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะขุดมาเป็นตรงนี้ฮะขุดเข้ามา เกียร์ละครึ่งก็เป็นโคกพอดีฮะ ตรงที่รถยืนก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับออกจากตรงนี้ยาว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 ไปเข้ามุมนู้นฮะ แล้วก็มุมนู้นครับแล้วยาวยาวยาวมาใส่นี่ฮะเนี่ยใส่มาเนี่ยเห็นทันหรือเปล่าครับขุดออกไปเจอกันครับคลองไส้ไก่อยู่สองข้างครับผมเนาะ เนี่ย ก็ให้ดูกันหลายๆคลิปครับ เห็นกันหลายๆช็อตเนาะ ตรงนี้ถ้าเป็นปากทางคลองไส้ไก่ออกก็จะสวยครับจะสบายเลย ง่ายต่อการทำงานของพวกเราครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ต้องปั้นเป็นคันครับ ดึงคลองไส้ไก่ทะลุไปเลย เนาะ ดึงทะลุเลยครับพอเรายืนขึ้นมา พอเราขุดชั้นล่างครับเนี่ยถ้าจะขุด จุดชั้นเดียวลงครั้งเดียวจบครับดึงดินให้ออกข้างก็ เดียวจบก็เราก็สามารถที่จะเดินขึ้นมาไล่ไล่ไล่แล้วก็เจาะคลองไส้ไก่ออกไปได้เลยครับผมเนาะตรงนี้ หรือว่าอะไรทิ้งไว้ก่อนไปขุดบ่อให้เสร็จก่อน ค่อยมาเจาะก็ยังได้ครับ เนี่ย ใกล้เวลาจะพักเที่ยงกันแล้วครับ บ่อนี้ก็ไม่ใช่จะเหมือน รูปร่างที่ปักไปเท่าไหร่ครับเพราะว่าพอเราย่นตรงหัวลงมามันก็เลยทำให้เป็นประมาณนี้ฮะ ก็ไม่ได้ว่าผิดเพี้ยนนะครับ รูปแบบก็ไม่ได้ต่างกันมากมาย มันขึ้นอยู่กับพื้นที่และขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ตรงนั้นครับพื้นที่ไม่เหมาะสมกับรูปแบบของบ่อครับก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับ แต่มวลดินไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรฮะมวลดินเท่าเดิม เนี่ยเจ้า XCMG เสียงกระหึ่มเลยครับ พละกำลังเหลือๆครับผมอยากจะ XCMG XE 215C ครับ กับ เครื่องยนต์ 6BG1 ครับผม อันนี้ให้ชมสัก 2-3 คลิปครับ ถือว่าทำงานใช้ได้ครับรวดเร็วทันใจครับ ชั้นแรกของบ่อที่หนึ่งครับเกือบจบครับ เอาเลยพี่ผมกินมาเมื่อกี้เอง <laughs> ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก ผมกินมาเมื่อกี้เพิ่งมาเมื่อกี้นี่ ขอบคุณมากพี่เด้อ ขอบคุณเจ้าของแปลงครับใจดีมากครับเนี่ย เจ้าของแปลงใจดีครับให้ดูแลพวกเราเรื่องอาหารการกินดูแลทีมงานนักขุดของพวกเราครับน่ารักมากๆครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งครับสำหรับไมตรีจิตที่ดีแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับทีมงานพวกเราครับเนาะเอ็นดูเป็นลูกเป็นหลานครับ ขอบคุณอย่างยิ่งครับ ชื่อพี่สุวรรณาเนี่ยฮะ โอ้จำได้แล้วครับพี่สุวรรณาครับขอบคุณอย่างยิ่งครับ นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ครับเนาะ ท่านได้ทำงานทำโครงการโคกหนองนาโมเดล พวกเราก็ได้รับใช้ท่านครับเป็นงานของอำเภอพวกเราครับ เจ้าคำโตครับ นี่ฮะตักกล้องมาครั้งหนึ่งครับประมาณเกือบ2 คิวเลยครับผมเนาะ ติดทั้งปีกครับผมแล้วก็ดินที่ปูนลงมาครับเนาะเพราะว่าความจุของเจ้า XCMG คันนี้ฮะ ปุ้งกีใหญ่ขนาดที่1 คิวครับผมแต่ว่าเวลาเราตักครับดินอย่างนี้เป็นดินร่วนปนทรายครับเนาะดินร่วนปนทรายแล้วก็ชุ่มน้ำครับมันเลยทำให้มวลดินมหาศาลครับขึ้นมานี้ได้มวลดินเยอะครับเนาะดินจะไม่ฟูเท่าไหร่ครับนี่ฮะงานถึงออกดีครับ งานออกเพราะว่าหมายถึงงานออกที่ว่าภาษาเราเรียกว่าตักดินได้เยอะเนาะดึงดินมาได้เยอะ ไม่เสียเวลาว่างานเถอะเนาะ นะฮะ ตักครั้งเดียวนี่คุ้ม เนี่ย ดูสิครับดึงแบบสบายๆครับโอ้โห ดูคำนี้สิครับ2 คิวแน่นอนครับคำนี้ สุดยอดมากครับผม ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วครับ จบพอดีครับผมน่าจะพักเที่ยงนี่คือจบพอดี เราอยู่มุมข้างบนครับเนาะให้ดูเห็นการทำงานของพวกเราครับนี่ครับผลงานของช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ กับโคกหนองนาโมเดลครับ บ่อนี้ครับบ่อที่1ครับชั้นที่1ครับผม ถือว่าเรียบร้อยครับผม นะฮะถือว่าจบไปแล้วครับบ่อที่1ชั้นที่1ครับผม เข้ามาแล้วครับไปให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลครับทีมงานนักขุดมืออาชีพครับ คลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ